เปิดสองตัวแล้ว ฟังไอ้ดอปตัวนึง
น็อกหนึ่ง
ซ้าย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 
ไอ้ดอกไอ้ดอกพี่ไอ้ดอก
ไอ้ดอปไอ้ดอป
นิกซ้ายเออเล่นก่อน
ไอ้ดอปซ้ายพี่
ปั๊มยา
รถออกเลยสู่เขาอ่ะ
อืม
ไม่ขับไม่รถเหรอ
ไอ้มีบักกี้มารับนิกเฮ้ย
อยู่แล้วไก่พี่ตัวหนึ่ง
เอ้ย
แล้วไก่มาร์กไอ้
เก่งขี่ไหม
เอาเลยปะล่ะ
มาร์คพี่แม็กเลย
เอาแม่งเลย
มาพี่
รถออก
ขับรถออก
เอา ขับออกแล้วก็ตามไป
สองตัว
ไปพี่
ขึ้นมา
มันยิงอยู่ว่า
มันยิงพวก
ตัวตัว ไปละไปยาวๆเลย
อ่ามา จอดเลย
ใต้เนินตัว
ไอ้มันวิ่งมันวิ่งจะไปเอาพวกเอง
เฮ้ยเนินแน่หมี
เน็ตมา
พี่ยิงได้พี่ยิงได้
อยู่เนินเลยอยู่เนินเลย เนินชิดเลย
ปั๊มยา โอ้โหเน็ตไอ้เหี้ย
ที่ไหนแม่
เก่งดีก่อนเก่ง
น็อกวงน็อกวง
โอเค
ในบ้านในบ้าน
อยู่ในโกดังเลย
มีแฟน เอ้ย
กูดังนักแล้ว เหลือบ้านนี้
ขอโทษ
อ๋อไม่ชุบกัน
ไฟเลย
ซ้ำ
ปั๊มนะปั๊มแป๊บ
อยู่ฝั่งซ้ายตรงนั้น
ไอ้สโมกมันเหรอ
มันมัน
สวยตายตายเลยไม่ตายเลยตายเลย
ตายเลยนี่ระวังอย่าเข้าไปเด้อไอ้เข้าไป ไป
ใครไปที่ซ่อมก่อไหมครับ
เอ้ยทำไมพวกมึงโง่จังวะไอ้ควายเอ้ยควายเอ้ยควายเอ้ย
โอ้ยเฮียโดน
มามาขึ้นทางเรา ดับเครื่อง
หน้าเปิดหน้าเปิด
มีมอไซค์ด้วยนะ
เฮ้ยมันวนไปนู่นนี่นี่นี่
มันหันเห็นเราหรือเปล่า
ของหัว เฮ้ยมีคนมีคนอยู่มากเปิดเลย คนมากเปิด เฮียยิงเข้าหัวสองนัด
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้โดนฝั่ง
แป๊บนึงพี่
ตีมันไอ้ซัด มันเอาไอ้นี่ล่อไอ้เหี้ย
เตะก่อนก็ได้นะ
กำลังไปกำลังไป ดับสมองให้อีกลูกพี่
ทำไรหนุ่ม
โอเค น่าตัวรถล่อไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยมันอยู่ขวานี่
เอา
ไหน
รถวนมาหลัง
เชี่ยมันให้คมอย่างไว้สัส
ไปชุบไปรถอ่ะ
มาชุบ เตะเลยเก่ง
ไปในบ้าน
แปดลูกหนึ่ง
ไอ้แฟดเข้าไป เฮ้ยหลังบ้าน
หลังบ้านคิงปัดเลย สวยหมดแล้ว
ขออนุญาตรีของนะ
เฮ้ย
หิน
มันเนินเลย
หินหรือเนิน
ไม่รู้
ใจตัวเอง
ไม่ชัวร์
ไอ้เหี้ยแม่ง
อยู่ไหนพี่
แถว mark แถว mark
ผมไม่เห็นตัวเลยว่ะ
มันไม่ใช่หลังหินนะมันอยู่เนินมันอยู่เนินไม่ใช่หลังหินไม่เจอตัวอ๋ออยู่ตรง airdrop ตัวหนึ่งเสื้อส้ม สองตัวอยู่ตรง
อ๋อเห็นละ
airdrop สองตัว
เฮ้ยมันไม่เห็นเราปะ
ใช่มันเดินออก
เก็บอยู่ปะ โอเค ใส่แม่งเลย
สามตัวสามตัวสามตัว ไปอ้อมขวา
เฮ้ยมันนอกวะสามน็อตละ
เก่ง
นี่มักสามตัวไงแม่งอยู่หลังหินเลย
กูโดนหลังเข้านะตีใหม่มันเนี่ย
ไปได้ว่ะเก่ง
เห็นตัวตะกี้ ไอตัวเก็บเสียงอยู่ไหนวะมาหันวะ ตัวเก็บเสียงนอกละ
น็อก
เออเหลือนี่เหลือนี่เหลือนี่มาร์คสาม
เดี๋ยว mark สาม ตาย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 
สวย
เหลือแถว mark ผมสอง mark สองมีอีก กำลังไว้เก่ง ปูโซนลูก
เฮ้ยมันวิ่งวิ่งชิดหลังหิน
ตาย
โอเคหมด
ตัวเดียวยิงบโดนเลยตัวนี้
เหลือ ไอ้แล้วก็ตัวรูปที่ตีกันอยู่
โอเค
ครบละสี่ตัวไปเลยไปเลยไปเลย ดักมัน
รี option นั้นหนึ่งนะพี่
โอเค
โอ้มามี option เลยเหรอว่าตัวนี้
อ๋อพี่เอามาน้องพี่ไม่มีเลย
รถมา
อ๋อ หลังหิน หลังบังเกอร์ตัวหนึ่ง
มันจะมาเล่นหลังไอ้กล่องไอ้ดอก
ตรง mark สองตัว สองตัวเลยตรง mark ผม
โอเคพี่
เหลือซ้ายซ้าย
เหลืออีกตัวนึง หลังกำบังหลังกำบัง
ปั๊มยาปั๊มยาแล้วค่อย
หลังบังเกอร์หลังบังเกอร์
ออปชั่นเล่นได้
โอ้โห
ตัด
<laughs>
หลังขวามีเนอร์เก่ง
หลังบังเกอร์สแนปขวาเจอ
โอเค
ปั๊มยา
มาเหมือนกัน ก็เห็นตัวซ้ายละ ตัวนี้สองตัวนู้นหนึ่ง
มันนอนจริง
โอ้ย
เออ ตัวสองตัวแล้ว หลังไอ้รับตัวนึง
น็อกหนึ่ง
ซ้ายซ้าย
ไอ้ดอก
ซ้ำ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 
ไอ้ดอกพี่ไอ้ดอก
ซ้ายซ้าย
ไอ้ดับไอ้ดับ
นิกซ้ายเออเล่นก่อน
ไอ้ดับซ้ายพี่
ปั๊มยา สวย
สวยจบ
เออ
ไอ้เฮีย
ใจจะซ้ำอย่างเดียวเลยกู
พลาดเลยว่ะ ว่าเลยเป็นใจบ้านเฮียนี่แต่กูไม่เช็คด้วยประเด็นอะ
ใจผมซ้ำซ้ำก่อนไม่รู้
ตามก่อน